สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้อง Ingfah ที่ช่อง Ingfah Club Channel ก่อนที่จะไปติดตามชมกันอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนดูคลิปก่อนใครด้วยค่ะ ที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้อง Ingfah ด้วยค่ะ
บ่แม่นขอทานบ่ต้องการเศษใจเก็บเอาคืนไปคันให้มาพ้อกำกา บ่แม่นคนดีแต่ก็เลือกอยู่ดอกว่าอย่าสิมาทำท่า คันบ่เคยฮักกันเลย บ่แม่นว่าบ่มีไผเอาแค่อยากคบกับเจ้าเข้าใจ นะแม่ อยากสิเข้าไป take care ดูแลหัวใจให้มันนวลอองตองให้ได้เป็นคู่ครองให้ได้เป็นแม่ของบักคำน้อยให้ได้เป็นคนทำก็อยากเป็นแล้วคนคอยสุดท้ายเหลือแต่หอยกับรอยยิ้ม เออ โอ้ โอ้ รักกันได้ก็ต้องไปเพราะมันไม่ใช่เนื้อคู่ไม่ใช่ก็ทานจะให้ต้องอยู่ไปเพื่ออะไรก็แค่ต้องการความรักและไม่ใช่แค่เศษใจ อยู่ต่อไปเช้าตายหาใหม่ดีกว่า โอ้ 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 บ่แม่นว่าบ่มีไผเอาแค่อยากคบกับเจ้าเข้าใจนะแม่ อยากสิเข้าไป take care ดูแลหัวใจให้มันนวลอ่องตองให้ได้เป็นคู่ครองให้ได้เป็นแม่ของบักคำน้อยให้ได้เป็นคนทำก็อยากเป็นแล้วคนคอยสุดท้ายเหลือแต่หอยกับรอยยิ้ม เออ บ่แม่นว่าบ่มีไผเอาแค่อยากคบกับเจ้าเข้าใจนะแม่ อยากสิเข้าไป take care ดูแลหัวใจ
บ๊ายบายนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Ingfah Club Channel ด้วยนะคะ หนูคิดถึง FC จังเลย หนูก็ต้องขอขอบคุณ FC ด้วยนะคะ บ๊ายบายนะ อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะ บ๊ายบาย